ที่พุทธองค์ตรัสถึงว่า พระโสดาบันเนี่ย โสตาปันนะเนี่ยผู้คือผู้ที่เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน ตกไปในกระแสแห่งพระนิพพานเนี่ยโสตะแปลว่ากระแส อาปันนะแปลว่าผู้เข้าถึงโสตาปันนะผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน เห็นพระนิพพานเพียงชั่ววูบหนึ่ง วาบหนึ่งเข้ามา จิตของท่านเนี่ยผ่องใส ชำระกิเลสธุลีสังโยชน์เบื้องต่ำไปได้สามข้อ แล้วผู้ที่ถึงกระแสแห่งพระนิพพานนั้นเนี่ย มันเป็นอริยมรรคนะมันเป็นอริยมรรคอริยผล มันไม่เสื่อม ได้แล้วได้เลย มันไม่เสื่อมมันไม่ขึ้นขึ้นลงลง แบบสมาธิที่มันเป็นโลกิยะสมาธิ ที่มันเสื่อมได้เหมือนกับหินทับหญ้า ผู้ที่เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน คือโสดาบันนั้นเนี่ยท่านจะมีองค์ประกอบอยู่สี่อย่าง เรียกว่าโสตาปฏิยังคะสี่ ยัสสะสัทธาตถาคเตอจลาสุปฏิทิตา มีศรัทธาตั้งมั่น สุปฏิทิตาเนี่ยคือประดิษฐานดีแล้วตั้งมั่นดีแล้วอจลาไม่หวั่นไหว ในพระตถาคตเจ้า เชื่ออย่างสุดหัวใจ การที่ท่านเชื่อสุดหัวใจขนาดนี้เพราะว่าท่าน เห็นทุกข์ ท่านดับทุกข์ท่านเห็นพระนิพพาน ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้เช่นนี้เนี่ยผู้ที่เห็นธรรมเห็นอริยมรรคเห็นอริยผล คือผู้ที่เห็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นผู้ที่ถึงกระแสแห่งพระนิพพานท่านจึง ศรัทธามั่นคงเหลือเกิน ในพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ ยอมตายแทนได้ขนาดนั้นนะ ข้อต่อมา สีลัญจะยัสสะกันรยานังอริยกันตังปสังสิตัง ศีล เป็นศีลที่งดงามนะ กัลยาณังเนี่ยงดงาม อริยกันตัง เป็นศีลที่พระอริยเจ้ารักใคร่ สรรเสริญ ศีลของผู้นั้นหมดจดโดยอัตโนมัตินะ หมดจดโดยอัตโนมัติเราจะเคยได้ยินว่า เหล้าย่อมไม่เข้าปากพระโสดาบันนะ คือถึงแม้ท่านจะเผลอดื่มสุราไปโดยไม่รู้ตัวนะเพราะปกติพระโสดาบันท่านจะไม่กินเหล้า แต่ถ้าหากเผลอดื่มไป จะมีแต่น้ำเปล่าเท่านั้นที่เข้าไปสู่ปากท่าน ความเมาจะไม่เข้าไป อุปมาเปรียบเหมือนกับนกกระเรียน เวลานกกระเรียนที่มันดูดกินน้ำนมที่เจือด้วยน้ำ จะมีแต่น้ำจะมีแต่นมที่เข้าไปปากมัน น้ำจะไม่เข้าปากมัน ในอรรถกถาท่านอุปมาไว้อย่างนั้น เพราะท่านมีศีลห้าบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติไม่จำเป็นต้องสมาทาน แต่ท่านมีศีลห้าในใจ บริสุทธิ์โดยอัตโนมัติจึงเป็นศีลที่งาม ศีลที่พระอริยะเจ้ารักใคร่สรรเสริญ เพราะท่านเห็นทุกข์แล้วนี่ว่าการผิดศีลห้ามันต้องไปลงอบาย เมื่อท่านปิดอบายได้ท่านจึงเป็นผู้มีศีลห้าโดยอัตโนมัตินะ ข้อต่อมา สังเคปสาโทยัสสัตถิ มีความเลื่อมใสอันเป็นไปในหมู่สงฆ์ หมู่สงฆ์ก็คือหมู่อริยสงฆ์ มีศรัทธาตั้งมั่น แล้วอันสุดท้าย อุชุภูตันจทัสสนัง มีความเห็นตรงมีความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เป็นความเลื่อมใสแบบงอนแง่นคลอนแคลน ศรัทธาหัวเต่าศรัทธาแบบกิ้งก่าเนี่ย จะไม่เป็นอย่างนั้นอีกนะแต่ว่าเป็นผู้มีศรัทธามั่นคง ผู้ที่มีองค์ประกอบสี่อย่างนี้ท่านเรียกว่า อโมคันตัสสะชีวิตัง อธิทริโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตังเนี่ย ท่านเรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ยากจน เป็นผู้ไม่ขัดสนเข็นใจ แล้วก็ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ไม่เป็นหมัน เพราะเป็นชีวิตที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นแล้วผู้มีปัญญาเมธาวีผู้มีปัญญา สรังพุทธศาสนังระลึกนึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ก็พึงตามประกอบเนี่ยตัสมาสีลัญจะปสาทัง ตัสมาสัทธันจะสีลัญจะปสาทังธรรมทัสสนังพึงประกอบคุณธรรมสี่อย่างนี้ คือ ความศรัทธา ความเป็นผู้ตั้งมั่นในศีล ความเลื่อมใส และสัมมาทิฏฐิคือความเห็นตรง โดยเฉพาะศีลเนี่ยพวกเราก็ได้สมาทานไปเมื่อสักครู่นี้นะ พุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าพวกเธอ พึงเป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก มีความเคารพในศีล ตามรักษาศีลในการทุกเมื่อ เหมือนจามรีรักษาขนหาง เหมือนนกต้อยตีวิตรักษาฟองไข่ เหมือนคนที่มีดวงตาข้างเดียวทนุถนอมดวงตาข้างนั้นไว้ เหมือนกับมารดาที่ทนุถนอม ลูกน้อยที่มีอยู่คนเดียว หมายความว่า ให้เรารักษาศีลให้ดียิ่งกว่าชีวิต เหมือนจามรีรักษาขนหางนะจามรีคือกระทิงภูเขานะ จะอยู่ตามภูเขาหิมาลัย ขนหางของมันจะงดงาม มันจะรักในขนหางของมันมาก ถ้าหางของมันไปเกี่ยวกับกิ่งไม้เนี่ย มันจะไม่วิ่งนะ มันจะยอม มันจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยกลัวหางของมันขาด แล้วขนหางจามรีเป็นของหายาก เป็นหนึ่งในเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ของกษัตริย์นะ ที่เป็นเครื่องแสดงถึงความเป็นมหากษัตริย์ห้าอย่าง มีมหาพิชัยมงกุฎ พระขันธานพระกรฉลองพระบาท แส้ แส้ ขนหางจามรีแล้วก็พัดวาระวีชนีห้าอย่างเนี้ย ขนหางจามรีก็เป็นหนึ่งในนั้น จามรีเลยรักษาขนหางของมันมาก นกต้อยตีวิตรักษาฟองไข่ มันจะรักในฟองไข่ของมันนะ บางทีเนี่ย มันจะนอนหงาย นอนหงายนกส่วนใหญ่นอนคว่ำแต่นกต้อยติวิทมันจะนอนหงายทับฟองไข่ของมันไว้ มันกลัวขนาดว่าท้องฟ้าจะหล่นมาทับไข่ของมัน มันนอนหงายแล้วเอาขายันไว้อย่างนั้นเลยนะ นกต้อยติวิทรักษาฟองไข่ คนที่มีดวงตาข้างเดียวรักษาดวงตาข้างนั้นไว้อย่างทนุถนอม ถ้าหากว่าตาเขาบอดอีกข้างเนี่ยเขามองอะไรไม่เห็นเลยเพราะนั้นเขาเลยรักษาดวงตาของเขาอย่างดีแล้วก็แม่ที่รักษาดูแลทนุถนอมลูกน้อย คนแรกที่เพิ่งเกิดใหม่ๆผู้เป็นแม่คงจะเข้าอกเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีพุทธเจ้าให้เรารักษาศีลให้ได้อย่างนั้น คุณธรรมสี่อย่างนี้แหละจึงเป็นคุณธรรมของ ผู้ที่ถึงกระแสแห่งพระนิพพาน ทุกคนต้องประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันนะ อย่าคิดว่าค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคิดว่าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันคือศีลพตะปรมาส รูปคำในศีล ประพฤติย่อหย่อนไม่เอาจริงจังสักทีนะประพฤติจดจดจ้องจ้อง เหมือนกับกิ้งก่าเนี่ยกิ้งก่ามันไปหน่อยนึงมันก็หยุดมันไปหน่อยนึงมันก็หยุดเนี่ย เหมือนกับปฏิบัติแล้วก็หยุดปฏิบัติแล้วก็หยุดเนี่ยไม่ตั้งใจให้ทำติดต่อต่อเนื่องเนี่ย ยังอาลัยอาวรณ์ในตัณหามานะทิฏฐิอัตตาตัวตนนะ ทุกคนคือผู้ที่โชคดีต้องปฏิบัติในปัจจุบัน ให้มีการปฏิบัติในทุกๆอิริยาบถนะตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งหลับ ได้ยิ่งดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันส่งผลออกมาทางคำพูดทางการกระทำ มันมาจากจิต จิตเป็นผู้สั่งนะ จิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนี่แหละ มันเป็นผู้สั่งงาน จิตคือนายกายคือบ่าว ทุกคนต้อง อย่าไปเศร้าโศกอาลัยในอดีตให้มันมากนะ ปฏิบัติให้เป็นผู้ตื่นรู้ จึงจะเป็นพุทธะนะพุทธะคือผู้รู้ ผู้ตื่นนะ พวกเราตื่นหรือยังนะ แล้วก็ผู้เบิกบาน นะ ในปัจจุบันจึงจะเป็นพุทธะอย่างแท้จริงนะ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะเป็นคนดีมาก พอถึงวันหยุดก็พากันมาทำดี สร้างบารมีกัน อย่าได้ไปหลงแบบที่อื่นๆนะที่หลงไหลยินดีแต่วัตถุ พวกยินดีในวัตถุเทคโนโลยีทั้งหลายมันเป็นที่ตั้งของกามคุณนะ การยินดีในกามคุณมันก็คือยินดีในการเวียนว่ายตายเกิด เอาตัวตนเป็นหลักเอาตัวตนเป็นใหญ่นะทำตามใจทำตามอารมณ์ทำตามความคิดมันเป็นอัตตาธิปไตย ไม่เอาธรรมาธิปไตย ธรรมาธิปไตยคือธรรมะเป็นหลักธรรมะเป็นใหญ่ธรรมะเป็นที่พึ่งนี่แหละ ประเสริฐที่สุด ต้องพัฒนาใจของเราด้วยธรรม ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะลำบาก